พรรคภูมิใจไทยเรื่องของแรงงาน และ การลากพรรคประชาธิปัตย์เข้ามาก็เป็นหลักที่เรียกว่าสมประโยชน์ นี่คือหลักคิดของเขาและเข้าสู่กระบวนการนิรโทษกรรม สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องของสถานการณ์ทางการเมือง ที่กำลังเข้มข้นมากขึ้น และใกล้เข้าสู่การปรับคณะรัฐมนตรีนะครับหลังจากเศรษฐาทวีสินอยู่มาประมาณสามเดือน แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ สังคม รวมทั้งการเมืองนะครับได้แต่พยายามที่จะกู้ พยายามที่จะแจก พยายามที่จะลด แต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ นะครับทำให้สภาวะเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้น นะครับไม่ว่าจะเป็นค่าเงินบาท ไม่ว่า จะเป็นเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจโดยรวมเข้าสู่สภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำอย่างต่อเนื่อง แต่ ประเด็นที่น่าสนใจคือกลยุทธ์ของ นักโทษเทวดาเขามีเทคนิค เชิงกลยุทธ์ทางการเมืองที่ เรียนมาจากปีดาซึ่งไปศึกษามาจากประเทศเยอรมนี จากรองหัวหน้า ชนเผ่านะครับ จากรองหัวหน้าชนเผ่ามรยันนะของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์คือคนมีเชื้อสาย มรยันรองหัวหน้า มรยันของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ หลักคิดของเขาจึงเป็นการหลักคิดในการเดินกลยุทธ์ของฝ่ายซ้ายเป็นสำคัญถ้าเราศึกษากลยุทธ์ทางการเมืองยุโรปนี่หลักเขาเดินกลยุทธ์ทางฝ่ายซ้ายเป็นสำคัญแต่ที่น่าสนใจเขาเอามาปรับใช้ กับประเทศไทยอย่างไร
ก็ถึงก็ถึงอยากจะใช้เวทีนี้เป็นเวทีที่ที่สื่อสารออกไปนะครับขอความเป็นธรรมให้กับพี่น้องแรงงานด้วย
หมายถึงหมายถึง
ไม่งั้นเราก็จะติดกับอยู่กับกับรายรายรายได้ต่ำอย่างนี้มันไม่ไหวอ่ะผมว่า
หมายถึงนายกก็จะคุยกับไตรภาคี
ก็ต้องคุยครับก็ต้องมีการพูดคุยกันกับทางทางทางรัฐมนตรีด้วยแล้วก็เพราะเป็นนโยบายหลักของรัฐบาลนี้เลยนะครับเรื่องค่าของเรื่องเรื่องของค่าแรงอ่ะ
ท่านนายกครับแล้วอ่ามุมที่ท่านนายกคิดว่าการขึ้นที่เป็นธรรมอะฮะควรประมาณเท่าไหร่ยังไงอะครับ
ครับผม ก็ต้องขึ้นไปสูงกว่านี้อ่ะนะผมก็ต้องฟังเหตุฟังผลเขาเหมือนกันด้วยนะครับแต่ว่าอย่างอย่างอย่างที่บอกอ่ะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ขึ้นสองสามบาท
แต่
ไข่ลูกหนึ่งยังไม่ได้นะครับ
แต่ผู้ประกอบการก็จะอ้างเรื่องการผลประกอบการที่ในช่วงเศรษฐกิจไม่ดีตรงนี้ค่ะ
แต่เราก็พยายามช่วยอยู่ใช่ไหมที่ผมอธิบายให้ฟังไปเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
การเดินทางไปต่างประเทศการดึงดึง บริษัทยักษ์ใหญ่มาลงทุนนะครับซึ่งมีการสร้าง supply chain คุยเลยครับก็ก็ก็เพิ่ง
เศรษฐาผู้ผลิตฝั่งชิปไว้ พูดอะไรเลยชิปหายตายทั้งพรรคโผตำรวจหลุดออกมาลมแทบจับ ชิปหายครับปากพาซวย ช่วยแบกกูที อีนางแบกต้องรีบมาแก้ตัวให้ คนจันไรผิดและชั่ว แบกมั่วชิบหาย คนของมึงมันพูดเองรับบ้างก็ได้ ไม่ใช่อะไรก็จะแบกไปนั่งเขี่ยแดดเล่นเถอะมึง อีนางแบกนั่งเขี่ยแดดเรื่องดิจิตอลทั้งเห่าหอนประหนึ่งว่าข้านั้นแน่ คนส่วนมากไม่กลัวมึงแค่ไม่อยากตอแยเสนียดแท้ๆไม่อยากพูดถึง มึงยังไม่รู้ตัวซอฟต์พาวเวอร์ของแท้นั้นอยู่ในสภา เพียงยกมือให้นายค่ะ เงินมาเลยพี่ ยกหนึ่งครั้งหลักสิบล้านได้ทันทีสอสอกะหรี่ทำทุกวิธีถ้ามันได้ตังค์เมื่อก่อนนั้นคนต่างชาติชอบเที่ยวไทย กินช็อปใช้แดนศรีวิไลเมืองไทยนี้ ยิ้มสยามประเทศเราเขาว่าดี มาวันนี้คนต่างกลัวยิงกันมั่วใจกลางเมือง มายุคนี้ต่างชาติมาข่าวว่าเป็นจีน มาช้อปปิ้งซื้อนักการเมืองเพื่อหนุนหลัง ยังไม่พอสวมสัญชาติเป็นพวกเรา มันเลือกเอาพวกหิวเงิน แดกกันเพลินเลยมึง ถ้าจริงใจแจกเงินสดกันไปเลย พายุหมุนที่มึงเอ่ยเคยพูดไว้ ประชาชนจะได้หายคลางแคลงใจ นี่อะไรแจกเป็นเหรียญเลี่ยงเพื่อแดกกัน ทุกวันนี้ไม่ได้คิดช่วยประชา ที่กู้มาเพราะมันหิวเงินภาษี ยุคไอ้ตู่เพื่อไทยอดอยากมาเก้าปีระบาดสัตว์ในครั้งนี้
การเอามาปรับใช้ในประเทศไทย นะครับเขายังคงยึดหลักของมองเซียมาลาปาเต้ นะครับการปฏิวัติฝรั่งเศสเนปาลรัสเซีย นะครับการปฏิวัติในจีน ที่จะใช้วิธีการแบ่งแยกศัตรู นะครับในสมัยในหลวงรัชกาลที่เก้า ก็ยุยงบอกว่าตั้งกลุ่มที่ว่าเรารักพระบรมขึ้นมา ในสมัยรัชกาลที่สิบก็ยุยงนะครับให้คนภายในราชวงศ์เกิดความแตกแยกขึ้นมา และก็พยายามจะเอาที่ดินไปแจกเกษตรกรยึดจากทหารไปแจกเกษตรกร เพื่อทำปฏิวัติชาวนาซึ่งเหมือนกับฝรั่งเศสรัสเซียเนปาล นะแล้วก็จีน นะนี่คือหลักที่เขาทำอยู่และใช้วาทกรรมทัดเทียมเสมอภาคยุติธรรม นะครับนี่คือหลัก ตัวแปรตามที่กำลังเกิดขึ้น เขาส่งให้เศรษฐา มาเป็นนายกรัฐมนตรีก่อนเพื่อทำสิ่งที่สำคัญคือการนิรโทษกรรม นะฮะ นิรโทษกรรม เขาก็ไม่เดินทางตรงเขาเดินทางอ้อมให้ก้าวไกลเดิน รู้ได้ไงว่าเขาให้ก้าวไกลเดิน ธนาธรยอมรับไงหุ้นส่วนจำได้ไหมฮะธนาธรยอมรับนะ ยอมรับว่าไงอ๋อ ก้าวไกลเนี่ยกับเพื่อไทยเนี่ยส้มกับแดงเป็นพวกเดียวกัน นะแล้วก็ไปเจอทักษิณจริง เขายอมรับทางรายการสรยุทธ์เลย และเขาก็ต้องการจะกลับมามีความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่ง แต่กลยุทธ์ทางการเมืองผ่านแม่ของเขาเนี่ย ก็ให้เรื่องนิรโทษกรรมเนี่ย เป็นตัวหลัก เดินเรื่องหนึ่งสองเดินเรื่องนิรโทษกรรมเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน นะครับหุ้นส่วนทราบไหมฮะดูผิวเผินคนที่โดนมาตราหนึ่งสองจะกลับกลายเป็นม็อบเสื้อส้มแต่ไม่ใช่ ไม่ใช่แค่นั้น ไอ้นั่นคือปลายเหตุ มีความชอบธรรมทางสังคมเห็นว่าพวกส้มเดินเพราะดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์จึงจำเป็นต้องดิ้นสุดท้ายก็จะส่งกฎหมายเข้าประกบฮะ กฎหมายแดงเข้าประกบ เพื่อที่โซ่สองข้อ ทุจริตและหนึ่งหนึ่งสองทำไมทราบไหมฮะ เพราะหลังจากที่เขาขอพระราชทานอภัยโทษหลังจากศาลจำคุกแปดปีและ ได้รับการพักโทษขอไปให้รับการลดโทษจากแปดปีเหลือเจ็ดเหลือหนึ่งปีเนี่ย พอพ้นหรือหลังจากนี้เขายังต้องโดนคดีทุจริตและคดีหนึ่งหนึ่งสองอีกหลายคดี ไม่เขาใช้ พรรคส้มเดินเป็นหัวหอก เขาจะทำเมื่อไหร่อ่ะเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองการปกครองในเชิงงานสังเคราะห์ จะเดินเมื่อไหร่อ่ะ ที่จะเหมาะสมมีความชอบธรรม ก็ หลังจากที่พรรคประชาธิปัตย์ได้มีการ เปลี่ยนแปลงหัวหน้าใหม่ขึ้นมา เขาก็จะทำการปรับคณะรัฐมนตรี และจะต้องเอาคู่แข่งสำคัญที่จะเป็นแคนดิเดต ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยออกไปเพราะคิวต่อไปจะเป็นคิวของพรรคภูมิใจไทย เราเห็นจากอะไร เราเห็นจากอะไรที่พรรคภูมิใจไทยทำเนี่ยเขาจะเตะตัดขาเตะตัดขา เริ่มต้นจากอะไรค่าแรง ภูมิใจไทยทำเรื่องค่าแรงเพราะรับผิดชอบกระทรวงแรงงานเขาไม่เอาไม่เอาไม่ได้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 เขาไม่ยอม ขัดนโยบายของ นายก ขัดนโยบายของพรรคเพื่อไทย สังเกตไหมฮะ อะไรที่ภูมิใจไทยทำก็จะปัดปัดออกปัดออกปัดออก ภูมิใจไทย พยายามแสดงตัวมายืนฝ่ายขวาชัดเจน ทำ เรื่องของ บทเรียนการเรียนการสอนเรื่องของประวัติศาสตร์ ทำเรื่องของความจงรักภักดีเป็นสำคัญสังเกตไหมพยายามจะออกตัวแรงมายืนฝ่ายขวาเป็นสำคัญ นะครับทำให้ เขาจำเป็นจะต้องผลัก ดัน ถีบ พรรคภูมิใจไทยออกไป นะครับและตอนนี้ทราบว่าเรื่องของแรงงานกระทรวงแรงงานกำลังจะมีการเตะตัดขาเรื่องของการรับรอง นะครับแรงงานเข้าทำงานด้วย นะครับเพราะอ้างว่ามีการจดทะเบียนหลังจากที่ให้มีการผ่อนปรนอีกและมีผลประโยชน์มหาศาล นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น นะฮะนั่นหมายความว่าทำไมอ่ะต้องดันภูมิใจไทยออกไป แล้วต้องเอาประชาธิปัตย์เข้ามานะครับเพราะ หัวใจสำคัญคือเขาต้องเอาลูกของเขามาเป็นนายกรัฐมนตรี ถ้ายังคงมีภูมิใจไทยอยู่ แล้วเศรษฐาลาออกเพราะแก้ไขปัญหาเงินดิจิตอลไม่ได้รับผิดชอบลาออกแต่ไม่ยุบสภา คดีต่อไปก็จะกลายเป็นพรรค ภูมิใจไทยแต่ในรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ไม่ได้เขียนไว้ ว่าจะต้องเป็นไปตามลำดับแต่มีเงื่อนไขเดียวว่าใครสามารถรวมเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรได้ เท่านั้น นี่คือปัจจัยสำคัญ นะครับทำให้เขาก็จะมีกำลังเข้มแข็งเศรษฐาไป คนที่จะเป็นนายกคนต่อไปก็คืออุ้งอิงลูกสาวของเขา สมศักดิ์เทพสุทินบอก พรรค เพื่อไทยเนี่ย เศรษฐาเป็นนายกและ จะมีนายกอีกคนคือ อุ้งอิงลูกของทักษิณเขาจึงกล้าพูดไงเขารู้ว่าอะไรก็จะเกิดขึ้น ผมแปลกใจไหมผมไม่แปลกใจ นะครับตอนนี้เกมที่ผ่านมาก็เดินดิสเครดิตพรรคภูมิใจไทย นะฮะเรื่องของกัญชาคราวนี้หัก พรรคภูมิใจไทยเรื่องของแรงงาน และ การลากพรรคประชาธิปัตย์เข้ามาก็เป็นหลักที่เรียกว่าสมประโยชน์ นี่คือหลักคิดของเขาและเข้าสู่กระบวนการนิรโทษกรรม ก็เรียกว่าสุดซอยเหมือนสมัยยุคยิ่งลักษณ์ชินวัตร นะครับเป็นนายกรัฐมนตรีจนเป็นที่มาของการออกมาชุมนุมของกลุ่มกปส นะครับและคนจำนวนมากกว่าสิบล้านคนออกมาชุมนุมประท้วงโดยเขาให้พรรคส้ม เป็นตัวเดินเกมไปก่อน ไม่มีแรงต่อต้านไม่ม็อบออกมาเขาก็เลยส่งกฎหมายประกบโดยผลสรุปสุดท้ายก็จะเป็นกฎหมายของเขาเองนี่คือหลักที่เขากำลังเดินเดินเดินอยู่ นะครับซึ่งเขาก็เชื่อว่าเขาจะอยู่ถึงเดือนพฤษภาคมถ้าเปลี่ยนนายกแล้วคนที่จะกำหนดถึงเดือนพฤษภาคมคือวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมก็จำเป็นจะต้องมีการเลือกสมาชิกวุฒิสภาใหม่ กฎหมายนิรโทษกรรม ผ่านสภาล่างไปเรียบร้อยยังไงก็ผ่านสภาสูงเพราะสวชุดเดิมจะหมดวาระในทันที และ คนที่เป็นนายกจะเป็นคนตั้งสวเข้ามาดำรงตำแหน่ง นั่นคือสิ่งที่เขาคิดนั่นคือสิ่งที่เขาทำและเป็นสิ่งที่เขาจะทำจึงเรียนหุ้นส่วนมาเพื่อทราบ สถานการณ์แบบนี้ ประเทศจะได้ประโยชน์อะไร นะฮะนั่นหมายความว่า เราถ้าเป็นแบบนั้นจริงนะ ก็จะได้เห็นสภาผัวเมีย สภาล่างสภาบนสภาล่างก็เป็นผัวสภาบนก็จะเป็นเมียหรือสภาบนเป็นเมียหรือสภาล่างก็เป็นผัวไม่งั้นก็สภาครอบครัวสภาลูกสภาแม่ก็จะวนอย่างนี้แบบเดิม ประเทศจะไปถึงจุดจุดนั้นไหม ก็จับตามองให้ดีแล้วกัน นะฮะคุณส่วนคิดว่าประเทศจะไปถึงจุดจุดนั้นไหมผมเล่าให้ถึงขนาดนี้แล้วอะนะฮะ บางคนถามว่าโอ้โหอยู่ชั้นสิบสี่นี่มันมีอานุภาพเป็นนักโทษเทวดามีอานุภาพสั่งการได้ขนาดนั้นเหรอ ก็ ก็ก็เป็นอย่างที่เห็นนะ วันนี้ประชาชนได้เห็นเชิงประจักษ์แล้วใช่ไหม ทัดเทียมเสมอภาคยุติธรรมเป็นไงอะ ทัดเทียมไหม เสมอภาคไหม ยุติธรรมไหมเป็นประชาธิปไตยไหมในสิ่งที่เขาทำ เป็นไงสภาวะเศรษฐกิจทักษิณคิดเพื่อไทยทำเป็นไงมั่งเศรษฐกิจดีขึ้นไหมโอ้ยุคทักษิณเศรษฐกิจดีใครเป็นก็ตามญาติพี่น้องทักษิณเศรษฐกิจดีเป็นไงทักษิณคิดเพื่อไทยทำ องค์อิงก็ยกย่องบอกว่าพรรค เพื่อไทยเนี่ยไม่ใช่เป็นของอะไรฮะ พรรคเพื่อไทยไม่ใช่ของตระกูลชินวัตรแต่ตั้ง ในบริษัทของชินวัตร และก็ยกย่อง ดูพ่อและดูน้าก็ทั้งสองคนโดนคดีอะไรฮะ ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ทุจริตคอร์รัปชันเรื่องรับสารภาพหมดแล้ว สำหรับทุจริตคอร์รัปชัน สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นนะ เกิดขึ้นวันนี้และจะเกิดขึ้นในอนาคต ส่วนพรรคประชาธิปัตย์ ถ้าไปร่วมรัฐบาลก็ร่วมให้สุดแล้วกัน เพราะแน่นอนผมเชื่อว่าจะมีสิ่งตื่นเต้นเกิดขึ้นอย่างแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
จะกี่พันปีก็มีเรื่องราวเล่าขาน นั่นคือตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ต่างยุคสมัยสู้รบปรบมือไม่สิ้น ปกป้องแผ่นดินไว้ให้ลูกหลาน ทุกพระองค์ต้องทรงงานหนัก ต้องเป็นหลักให้ไทยทั้งมวลต้องรบราคาฟันเพื่อชาติพ้นภัย ต้องทำลายศัตรู ออกเดินทางท่องไป แม้อันตรายร้อยพัน ต้องฝ่าฟันเพื่อคนข้างหลัง ยังอยู่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชาช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ให้เมืองไทยเป็นแดนศิวิไลตลอดกาล